ครับแล้ววันนี้เราก็จะมา unbox ROK เวอร์ชันใหม่นะครับตัวนี้ครับมาดูกันว่าเราได้อะไรจากเวอร์ชันใหม่นี้บ้างนะครับกล่องของ ROK นะครับก็ปกติอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นกล่องแบบสองชั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการกระแทกไว้สำหรับกล่องด้านนอก นี่ฮะก็จะเป็นกล่องอุปกรณ์ ROK ที่ให้มากับตัวเครื่องนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องล็อกครับ มีสองอย่างนะฮะ แล้วก็มีใบรับประกันที่บอกว่ารับประกัน warranty สิบ ปีนะครับรับประกันสำหรับตัวเครื่องอย่างเดียวนะฮะไม่ได้รับประกันพวกอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์เราอาจจะต้องซื้อเพิ่มเองเนาะ แล้วก็มีใบโบชัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในกล่องตัวนี้มีอะไรบ้างแกะเลยแล้วกัน ครับอันนี้ฮะ ช้อนเอาไว้ตักผงกาแฟนะฮะหลังจากที่บดแล้วเนาะ ตัวข้างล่างตัวนี้ก็ใช้เป็นตัวแทมด้วยนะครับจับถนัดมือนะฮะจะมีเอาไว้ให้เราจับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูหลังจากนี้นะฮะ อ่าตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับ double shot นะครับปกติแล้วด้านอัดล็อกเนี่ยจะมีทางเดียวแบบนี้เราก็จะใช้ตัวนี้แยกเพื่อถ้าจะประกอบเป็น double shot อย่างนี้นะฮะ สามารถใครอยากแยกเป็นสองแก้วเราก็ใช้ได้นะฮะ ตัวบาสเกตพร้อม portafilter ตัวนี้เขาจะอยู่ที่ห้าสิบ มิลลิเมตรนะฮะตัวนี้ครับ อันนี้เป็น dosing ring เอาไว้สำหรับกันไม่ให้ตัวผงกาแฟมันตกลงไปนะฮะก็จะทำให้เราใช้กาแฟได้เต็มที่ อ่าอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่เราได้จากในกล่องนะฮะ ความพิเศษนะฮะก็จะมีการเปลี่ยนซิลิโคนฟิลเตอร์ที่เป็นแบบเก่านะครับตัวเก่าจะเป็นซิลิโคนแบบทั้งชิ้นนะฮะตัวใหม่เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบ compression screen นะครับจะมีซีลยางที่เป็นแบบ food grade อยู่ข้างนอกเนาะซึ่งมีผิวหน้า shower screen ที่ผลิตจาก stainless steel สามศูนย์สี่นะครับซึ่งมีความทนทานเนาะแล้วก็มีช่องสกัดที่มีขนาดสามร้อยไมครอนนะครับขนาดเล็กมากนะครับ ซิลิโคนของ shower screen นี้นะครับจะทำให้เราสามารถประกอบเข้ากับตัวอุปกรณ์ได้ง่ายนะครับเพราะว่ามีการลดขาของยางให้เหลือสองชิ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนวัสดุของรุ่นใหม่เนี่ยฮะไอตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมที่ผสมกับเหล็กมาแล้วนะฮะตัวนี้ครับก็จะดูแข็งแรงทนทานแล้วก็มีความสวยงามเงานะครับ ข้างบนเนี่ยฮะผลิตจาก glass composite นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ตัวเดียวกับที่เอาไปผลิต dripper ของเขานะครับจะเป็น ดับเบิลยู วัน นะฮะวัสดุตัวนี้ก็สามารถทนความร้อนนะครับแล้วก็เก็บความร้อนได้ดีครับก็จะช่วยทำให้น้ำที่สกัดกาแฟเนี่ยมีความร้อนที่คงที่แล้วก็สามารถสกัดกาแฟได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ อ่ะนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับที่เราเจอในกล่องนี้นะฮะ ก็ถ้าเอาไปปิกนิกนะเอาไปแคมป์อะไรเงี้ยฮะไม่มี tamper ก็ใช้ตัวของเขาเอง ตัวล็อกเนี่ยเราจะใส่จากขวาไปซ้ายนะฮะ ดึงขาของเขาขึ้นเพื่อทำ pre-infusion ก่อนนะครับเราจะ pre เขาไว้สักประมาณสักสิบวิ